ใครรู้
โอ้
โอ้
ย บาน
ย บานรอเรา
โดนน้ำบาน
น้องบานรอเรานะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เก็บเลยค่ะคุณพี่จะรออะไรคะ น้องเข้าบานรอเรา เยอะมาก เยอะจริงๆ น้องเข้าบานรอเราจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเดินมาส่องตรงนี้ก่อนนะ ให้คุณยายทิเก็บก่อน ทางนี้ก็จะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ สำรวจก่อน สำรวจแอเรียก่อน เก็บปัดสวยๆเลยนะคะ เก็บใจเย็นๆเลยค่ะ เผื่อให้เรามาเก็บเห็นปะ เห็ดมันสวยมาก มีหย่อมหนึ่ง หย่อมหนึ่งหย่อมหนึ่ง ดูที่สี ยาย ทำอะไร
ทำไม
ฮะ ทำอะไรยาย ทำอะไรคะ
ทำไม ป่านนี่มันมีเหตุว่ากู เกิดมาสวีเดน